เอาล่ะ มาดูกันเรื่องของ tools กันนะครับผม ในกรณีนี้ผมจะสอนเรื่องเกี่ยวกับ ไฟฉายนะฮะของ Roblox ว่าเราใช้งานมันยังไงนะฮะ เริ่มต้นเลยคือผมจะทำการเปิด Toolbox ขึ้นมาก่อน ฮะ เปิด Toolbox ขึ้นมาก่อน แล้วก็ จะมีตัวของ Flashlight นะ เราสามารถ search หาได้นะครับ โอเค จะเห็นว่าไอ้ตัวของ Flashlight ตรงเนี้ย มัน has script คือสคริปต์จะมาด้วยนะ ผมจะลากลงมา เอาล่ะ สมมติว่าผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แบบว่าลากมาเสร็จปั๊บอยากใช้งานมันเลยทำยังไงนะฮะ ผมลองแบบกด play เลย แล้วก็ตัวละครเราวิ่งไปนะฮะ แล้วไปหยิบ เห็นไหมฮะ ติดแงกเลย มันเป็นเพราะว่าคุณสมบัติของ flashlight ตัวนี้นะฮะ flashlight ตัวนี้มันจะมีตรงนี้ฮะ ที่เป็นตัวยึด anchor ตรงนี้อยู่นะฮะ เราต้องลบทิ้งก่อน เพื่อไม่ให้มันแบบว่า ยึดโยงกับอะไรเลยนะฮะ เรากด play ใหม่ พอเราเก็บเสร็จปั๊บมันก็จะทำการ หยิบขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม คลิกนะฮะ เปิด คลิกซ้ายนะครับ เปิดและปิด อันนี้ก็เป็น ตัวของ Tool Flashlight ที่ผมอธิบายเบื้องต้น โดยที่ยังไม่เขียนสคริปต์นะครับ step ถัดมาคือเราไม่อยากให้ flashlight อยู่ตรงนี้ เราอยากจะให้เกิดมาปั๊บแล้วให้อุปกรณ์ตรงนี้อยู่ติดตัวเราเลยนะครับ เราก็ทำการลากตัวนี้มาที่ Starter Pack แล้วกด play ครับ จะเห็นว่าตัวละครเราเนี่ย จะมี ของในกระเป๋าเนาะ มีละของในกระเป๋า เป็น Flashlight 2 นะฮะ เรากด1ครับ กด1แล้วมันก็จะหยิบขึ้นมา แล้วกดคลิก เห็นไหมครับ แล้วกด1อีก1ครั้งเพื่อเก็บนะฮะ โอเคนะ ประมาณนี้เบื้องต้น เราต้องรู้เรื่องนี้เป็นพื้นฐานว่า flashlight นะฮะ ไฟฉายแล้วเนี่ย มีการเก็บขึ้นมานะครับผม แล้วก็มีการกดใช้งาน แล้วก็กดปิดเก็บไปนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เนี่ย เราจะทำการ ลบสคริปต์อันนี้ออกนะฮะ แล้วเราจะทำการเขียนสคริปต์ของเราเองขึ้นมานะฮะ แล้วมาดูกันว่าการเขียนสคริปต์ของเราทำยังไงบ้างนะฮะ เบื้องต้นเลยนะครับผม เราจะต้องสร้างสคริปต์ที่เป็น local script ขึ้นมานะฮะ โอเค เราจะเขียนสคริปต์การควบคุม ตัวของไฟฉายด้วยตัวเราเองนะฮะ ตอนนี้ อันดับแรกเลยเราก็ต้องอ้างอิงไปที่ตัวของ tools หลักของเราก่อนเนาะ ก็คือเป็นสคริปต์ parent ว่าเรา parent อยู่กับตัวของ tools ตัวนี้นะฮะ เข้าถึง tool ก่อน เสร็จแล้วปั๊บทีเนี้ยเราจะต้องอ้างอิงไปที่ event ของ tools tool เราจะมีทั้งหมดอ่ะ3 event นะฮะ มีตัว equipped นะ พอเรา เลือกคำสั่ง event แล้วเนี่ย มันจะตามมาด้วยตัวของ connect เสมอนะฮะ ตัวของ connect ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องการที่จะทำการเชื่อมว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะ ให้มันทำ something นะฮะ เราก็ print ไปเลย print ค่า นะฮะ print ค่าแล้วก็equipped อะไรก็ว่าไป ทีนี้ผมจะทำการ copy มา 3 อันเลย มันจะมีทั้งหมดอ่ะ3 event นะฮะ มันจะมี unequipped unequipped ก็คือว่าเลิกใช้งานเนอะดัก event ตอนนี้ แล้วก็ activate เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 event นี้ อะไรทำตอนไหนนะฮะ เราจะได้มาแกะดูกัน กด play ครับ พอเรากด1เสร็จปั๊บนะฮะ equipped นะครับ ต่อไปกดคลิกครับ activate โอเค ตอนเนี้ยมันทำตลอดเลย เพราะว่าเราไม่ได้สั่งอะไรมันต่อไง มันอยู่ใน event ของ activated เห็นไหมครับว่าทำงานแล้ว แล้วก็กด1อีกหนึ่งครั้ง อันนี้คัน unequip นะ เราดักได้3 event ละ ตอนเนี้ยเราดักได้3 event ละ คราวนี้เนี่ยเราจะไปดัก event ในส่วนของการที่เรามีการคลิกเนาะ ที่เรามีการคลิก เพราะว่าตอนที่เรากดใช้งานมัน หรือว่าเลิกใช้งานมันเนี่ย ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ มันก็จะแบบแค่เอาออกจากตัวนะฮะ เอาออกจากตัวคือวางลงอ่ะ แล้วก็อยู่ในกระเป๋าลงเหมือนเดิม ไม่ได้ดึงขึ้นมาใช้ ไม่ได้หยิบขึ้นมาที่มือเราเนาะ ต่อไปเราจะทำการเขียนสคริปต์เพิ่มเติมนะครับว่า ถ้าตัวของ tool เนี่ย คือเราอ้างอิงไปที่ tool ก่อนเนาะ แล้วก็ ตัวของ handle ตัวนี้นะ อ้างอิงที่ handle ตัวนี้ spotlight นะฮะ enable net โอเค มันจะมี ตัวของ spotlight ตรงนี้นะ spotlight ตรงเนี้ยที่เป็นแสงอะที่อยู่ใน แสงที่อยู่ในเป็นหลอดไฟอะที่อยู่ในตัวไฟฉายตัวเนี้ยเป็น object ตัวหนึ่งอะว่ามันเปิดอยู่หรือเปล่านะ enable ก็คือเปิดอยู่นะ then นะฮะ ถ้าหากว่าเปิดอยู่เราก็อ้างอิงไปที่ tool handle นะฮะ เหมือนเดิม ไปที่ spotlight นะครับ บอก spotlight ว่า สั่งค่า enable ของมันเนี่ย เป็น false ซะก็คือปิดไฟนะฮะ ถ้ามันเปิดอยู่ให้ปิด โอเค ในนี้มันจะเป็น if เงื่อนไขเดียวเนาะ then เราจะสร้าง else ขึ้นมานะครับ เราก็พิมพ์ โอเค มีเงื่อนไข else แล้วนะครับ else เนี่ยก็คือว่าถ้ามันไม่ใช่ true ถ้าเรากดมาแล้วมันเป็น false อยู่เนี่ย เราก็สั่งให้มันเป็น true นะครับ ก็คือว่าสั่งให้ไฟฉายเปิดนะฮะในทางตรงข้ามคือเป็น toggle แหละ เราลองดูนะครับ มาถึงเสร็จปั๊บ กด 1 เห็นไหมครับ มีการปริ้นค่า equip กด 1 ครั้งปิด กด 1 ครั้งเปิดเห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของนี่ อันนี้ถ้าเรากดแบบว่ากดปิดไปถ้ากด 1 เนี่ย เราก็จะเข้าอีเวนต์ของ unequipped โอเค ทีนี้มันจะมีเรื่องของเสียงเนาะ เรื่องของเสียง ตอนที่ equipped เนี่ย เราต้องสั่งเสียงแบบ เดี๋ยวผมลอง play ก่อน โอเค เราต้องสั่งไปที่เสียงเนาะ ทีนี้วิธีการสั่งไปที่เสียงก็คือว่าเราจะต้องไปที่อ้างอิงที่ true นะครับ ในเสียงมันอยู่ใน handle dot equip อ่ะ โอเค play เดี๋ยวลองแบบนี้ดูก่อน อ้างอิงไปที่เสียงนะครับ ชื่อ equip แล้วก็สั่งมัน play เนาะ โอเค แล้วก็ตอนที่ unequip แล้วก็ให้มันเก็บเสียงเดียวกันเลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเสียงเรื่องของการเปิดปิดนะครับ ผมเช็คก่อนว่าใช่ซาวตัวนี้ไหมนะครับ โอเค แล้วก็อ้างอิงไปที่ซาวตัวนี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนจาก equip นะ เปลี่ยนจาก equip ตรงเนี้ยเป็น sound มันชื่อว่า sound เนาะ เราก็ใส่ชื่อตามนั้น แล้วก็ใส่ทั้งอันนี้เลยก็ได้ เผื่อว่าถ้ามีการแยกเสียงเราก็จะสามารถแยกเสียงได้เนาะ ถ้าเราแบบมีเสียงใหม่เราก็แค่เปลี่ยนชื่อนะฮะ ในตอนเปิดปิด แต่เราใช้เสียงเดียวไปก่อนไม่เป็นไร เมื่อกี้ตอนแรกที่มันแสงไฟไม่มาเพราะว่ายังโหลดไม่ทันนะฮะ แบบมันเพิ่งรัน โอเค นี่ก็คือตัวของสคริปต์เรื่องของการ control เรื่องของ tools ที่เป็น flashlight นะครับในไฟฉาย แล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยเราจบเรื่องเกี่ยวกับ basic ละ มันจะเป็นเรื่องของอีกระดับหนึ่งละ เกี่ยวกับเรื่องของการ list ข้อมูลนะครับผม อ้างอิงข้อมูลแบบมากกว่า 1 ตัวแล้วอะมากกว่า part แล้วว่าจะเริ่มจัดการให้มันแบบค่อนข้างแบบมีหลาย object มากขึ้นนะครับ control เลยพวกเนี้ยแล้วก็ยังไงถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์นะครับผม แล้วก็ แชร์ให้กับคนที่เขาสนใจเนาะแล้วก็ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ หรือว่าเป็น trick อะไรเงี้ยผมก็จะมาคอยลงคลิปใหม่เรื่อยๆนะฮะ เอาไว้สำหรับแบบผู้ที่สนใจเรื่องการทำ Roblox นะฮะ